สวัสดีครับผม mr. blue นะครับวันนี้ผมก็จะมา Review Anime เรื่อง Jahy-sama wa Kujikenai ท่านปีศาจจาฮีชีวิตนี้ไม่มีถอยนะครับแนวแฟนตาซีตลก slice of life นะ Anime แฟนตาซีเล่าถึงท่านปีศาจจาฮีรองปีศาจอันดับสองที่น่าเกรงขามมีแต่คนหวาดกลัวหลังจากศิลาเวทถูกสาวน้อยเวทมนต์ทำลายจนสิ้นจาฮีเลยต้องลำบากอยู่ในโลกมนุษย์ต้องรวบรวมทั้งศิลาเวทและทำงานหาเงินเพื่ออยู่รอดในแต่ละวันหลังดูจบนะครับเป็นเรื่องที่ผมดูตอนแรกแล้วชอบมากเลยนะ enjoy กับความพยายามของจาฮีเวลาฝ่าฟันหรือตามหาศิลาเวทเนี่ยจาฮีเริ่มซึมซับและเรียนรู้โลกมนุษย์ทีละนิดเธอยืนการว่าไม่ชอบโลกมนุษย์นะพออยู่เรื่อยๆเนี่ยเริ่มมีความคิดว่าเออโลกมนุษย์ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เราจะเห็นความลังเลและความซึนของจาฮีพอสมควรครับเนื้อเรื่องช่วงแรกดูสนุกนะครับมากลางท้ายเริ่มน่าเบื่อนะวนในอ่าวดูเรื่อยๆผมชอบดราม่าภายในเรื่องนะแอบอินอยู่พอมาถึงตอนจบที่มีงานเทศกาลเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆอ่ะให้ความรู้สึกว่าเออจบแล้วเหรอแต่เลือกตอนจบได้ดีนะครับตัวละครยืนดูดอกไม้ไฟด้วยกันดูอบอุ่นดีครับมุกตลกที่เล่นเนี่ยผมฮาหลายมุกนะแต่มันเป็นมุกรีไซเคิลถี่มากเลยอะแบบสามช่าเล่นครั้งแรกผมฮาแต่พอเล่นรอบสองรอบสามเหตุการณ์เดิมๆเนี่ยเริ่มก่อยไม่ฮาเป็นแบบนี้หลายตอนนะครับทำให้ผมไม่ enjoy กับมุกที่เล่นหรือการดำเนินเรื่องของตอนนั้นๆไปด้วยเสียดายที่เรื่องเปิดตัวมาดีนะครับพอดูเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็น Anime ซิทคอมที่ดำเนินเรื่องชิลๆถึงบางตอนดีตรงมีเนื้อเรื่องและข้อคิดที่แทรกมาระหว่างตอนซึ่งผมชอบนะทำให้เรื่องดูมีอะไรมากขึ้นครับในส่วนงานภาพนะครับมาตรฐานนะไม่ได้สวยหรือโดดเด่นฉากสถานที่การเคลื่อนไหวของตัวละครดูลมดูแล้วไม่ขัดใจครับในส่วนตัวละครนะครับผมชอบหลายตัวละครเลยนะออกแบบมาดีจาฮีเนี่ยผมเฉยๆไม่ใช่ไม่ชอบนะแต่ดูแล้วไม่ได้หลงรักหรือเทิดทูนจาฮีขนาดนั้นผมชอบเวลาน้องพยายามฝ่าฟันอุปสรรคหรือตามหาศิลาเวทมากกว่าดูลจีเนี่ยผมให้นามว่ามาชูผมเขียวนะถึงซาดิสแต่น่ารักมากอยากโดนจาฮีทรมานนะเวลาทำผิดพลาดอะไรเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์ดีนะครับแต่พออยู่โลกมนุษย์เนี่ยฉันน่ะคือประธานบริษัทยังไงล่ะโคโกโรนะครับรักตัวละครนี้มากเลยนะน้องใส่ซื่อน่ารักตามสไตล์เด็กประถมเลยเวลาสนิทกับจาฮีหรือช่วยตามหาศิลาเวทเนี่ยจะยิ้มแย้มและสดใสเสมอน้องพูดว่าเวลาใครเดือดร้อนก็ต้องช่วยเหลือแม่สอนไว้ผมประทับใจซีนโคโคโรเนี่ยให้ใบ clover สี่แฉกกับจาฮีมากเลยนะเป็นซีนที่ผมหลงรักน้องโคโคโรเลยนางฟ้าตัวน้อยชัดๆเจ้าของร้านนะครับพี่สาวเจ้าของร้านอาหารที่ช่วยจาฮีไว้นะให้ที่พักและงานทำเนี่ยดูใจดีน่ารักนะแถมคือลือเบิ่มๆมากเลยยิ่งเสียงพากย์พากย์ได้ดีต่อใจนะครับชอบเวลาตั้งชื่อเล่นนะจาฮีเป็นฮีจังซันว่าเป็นซัดจังรู้สึกว่าพี่สาวรักจาฮีเหมือนลูกเลยนะเพราะเอาอกเอาใจมากครับส่วนเจ้าของบ้านเนี่ยน้องสาวเจ้าของร้านอาหารนะพูดตรงๆนะครับเหมือนเจ้าของหอพักทั่วไปอ่ะปากจัดชอบทวงค่าเช่าแต่มีมุมที่ใจดีแล้วเอาอกเอาใจอยู่ครับเคียวโกะนะครับสาวน้อยเวทมนต์ที่รวบรวมศิลาเวทเพื่อรับเคราะห์คนเดียวให้ทุกคนปลอดภัยผมเฉยๆกับตัวละครนี้นะแต่พอรู้จุดประสงค์หรือรู้จักน้องมากขึ้นเนี่ยผมเริ่มชอบตัวละครนี้เลยถึงช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่ใช่สาวน้อยเวทมนต์ก็ตามครับอันจอมานะครับแดกเยอะเดี๋ยวอ้วนนะปากหรือพายุเป่าของเข้าปากเรัวๆเลยนะดูน่ารักดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะนี่เหลือท่านจอมารน่ารักกว่าที่คิดไว้นะครับมีน้องสาวที่เป็นจอมารเหมือนกันเป็นต้นเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยครับก๊กน้ำซันว่านะครับคู่แข่งจาฮีนะอยากขึ้นเป็นรองอันดับสองแต่ติดตรงที่ไม่สามารถจัดการจาฮีได้สร้างกับดักและอุปกรณ์อะไรมาก็โดนซะเองเวลาน้องถูกชักชวนให้ทำอะไรเนี่ยดูเป็นคนละคนเลยซึ่งน่ารักดีครับเพลงประกอบนะครับชอบเพลงปิดมากกว่าเพลงเปิดนะภาพ Anime ชั่นดูน่ารักตัวละครจิ๋วเนี่ยเพลงเปิดนะครับได้โคโลไลท์มาร้องนะเพลงซึมาริวะอิซึโมะคุจิเคนไนฟังเพลินดีนะครับมีน้องซูบารุอควาและเนเน่มาร้องร่วมกันนะต้องชมว่าเป็นการตลาดที่ดีนะครับอีกเพลงเพดาลืนะครับชอบฉากประกอบในเพลงนะน่ารักดีครับสรุปนะครับเป็นเรื่องที่ผม enjoy ตอนแรกๆมากเลยนะแต่หลังๆเหมือนเรื่องหมดมุกแล้ววนเวียนไม่ไปไหนนะถึงอย่างนั้นนะครับเป็นเรื่องที่มีไอเดียดีนะแถมข้อคิดหรือการนำเสนอบางตอนเนี่ยที่ผมดูแล้วโอเคอยู่ครับดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปและเว็บไซต์ เอ ไอ เอส Pay นะครับรักจาฮีดูจาฮีนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review Anime ในวันนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review และนิยายเว็บเด็กดีด้วยนะสวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空欄に書き込む答えは何。